อ้าวคุณแม่จะไปทำงานมีตังค์ต้องตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนนะครับ
เรียกปู่ที่ปู่ ย่า ย่า เป็ด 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 เป็ด
มีตังค์ต้องตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนนะครับ
เป็ดสิลูกเป็ด เรียกเป็ดสิ เอาหอมแม่ก่อนแม่จะไปแล้ว
ไม่ยอมหอมนะครับ
ไม่หอมไม่หอม เร็ว
ไม่ยอมหอมคุณแม่นะครับ ไม่ยอมหอมคุณแม่
จะไปด้วยเหรอ เรียกซีน ซีน ปู
ไม่ไปไม่ไป
เป็ด หู หู ตา จะไปส่งแม่ไปไม่ต้องวิ่งลูกค่อยๆเดินไป ไปรองเท้าอยู่ไหน ใส่รองเท้าเลย
รองเท้าเลยลูก นั่งพิจารณาเหรอ พิจารณารองเท้าอยู่ว่างั้น ใส่ไม่ได้ต้องให้พ่อใส่ให้นะครับ เปิดประตูลูก เปิดประตู
เปื้อนเปื้อน
ไปไหนนะ ไปไหน
เดินเล่นชมทุ่งเนี่ยเดี๋ยวจะ วันนั้นจะให้ถ่ายหน้าบ้านเนี่ยแหละ
เปียก
เปื้อนโคลนแล้ว
เปียกลูกเปียก เปียกลูก เข้าบ้านมันเปียก มันเปียกน้องมีตังครับมันเปียกครับ
แม่ไปนะ
เอาแม่ไปแล้วนะอ๋อ มีตังแม่ไปแล้ว เร็ว